นะ ไม่ไม่ไม่มีชนมีชั้นวรรณะ เราเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยเห็นไหม ส่วนการเมืองก็เขาก็ธรรมดาเขาก็แยกเนาะ อ่ามันค่อยปกครองกันได้อย่างเงี้ยต้องมีเห็นไหมผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม ถ้าเท่ากันหมดก็จะ ปกครองกันยังไงเนาะ จริงไหมล่ะขนาดวัดยังมีเจ้าอาวาสเนาะ จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ธรรมดางั้นจะอยู่กันยังไงเนาะ มันก็ต้องมีแต่ว่า กฎหมายเมืองไทยมันประหลาดหลวงตาคุยกับเพื่อนอยู่ที่เป็นนักการเมืองเนาะ อ่า เหมือนเหมือนเหมือนรถวิ่งเงี้ย กำหนดอะไรเงี้ยแต่ไม่กำหนดเครื่องยนต์นะ แต่กำหนดกฎหมายว่าถ้ามึงวิ่งไวกูจับเงี้ย จับความเร็วแล้วมึงสร้างมาทำไมเครื่องยนต์ <laughs> จริงๆนะ <laughs> มันก็ประหลาดมากเลยนะหลวงตาว่าเนาะอันนี้พูดถึงเรื่องความคิดของคน เครื่องยนต์จะกับแรง แต่กฎหมายกับ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะเห็นไหม มันมันไม่สอดคล้องกันบางทีเนาะ ก็ต้องทำใจหน่อยละเนาะ พวกนี้มีรถแรงพระไม่เป็นไร พระไม่มีรถ <laughs> เป็นยังไงเรือดำน้ำได้ข่าวดียัง
เอ่อก็ช่วงนี้ก็ต้องการกำลังใจจากหลวงตาเยอะหน่อย
อ่า
เพราะว่าตอนถ้าเกิดหลวงตาลองดูคลิป เรือช้างมาเนี่ยครับ แต่เวลาผบคุยเนี่ยจะคุยเรื่องเรือดำน้ำอย่างเดียว
อ๋อ
คนจะถามเรื่องเรือดำน้ำเพราะว่าเรือช้างก็ไม่ค่อยถามครับ
อ่า อ่ะ ก็ขอให้ กำลังใจเนาะขอให้สำเร็จฤทธิแปลว่าสำเร็จ นะขอให้สำเร็จ นะเพราะว่านะ พวกเราเนาะ สามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ่ะอาขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ นะ ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้เป็นหลักใจเราเป็นคนของราชอาณาจักรนะใต้ร่มโพธิสมภารของพระเจ้าอยู่หัว นะพวกเราประสงค์นิกรนะเนาะ อ่าอ่าถ้ารวมใจกันเป็นหนึ่งนะเห็นไหมครูบาอาจารย์เห็นไหม อยู่ป่าอยู่เขาพระองค์ก็ไปหานะ เห็นไหม พระองค์นี่ทรงส่งเสริมนะ สนับสนุน ถิ่นทุรกันดารยิ่งในหลวงรอเก้าของพวกเราจริงไหม พระองค์ไปทุกที่อะนะ อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่าถ้าพระป่ากับ ทหารกับตชดเนี่ยจะ เทียบเป็นเนื้อเดียวกันตชดกับทหารนะเอ้ยกับพระป่านะ เห็นไหมเหมือนองค์หลวงตาบ้านตาด อ่ามีอะไรท่านจะนึกถึงอ่าพวกตชดที่อยู่ถิ่นทุรกันดาร เห็นไหมแถวช่องตะอูเนี่ยหลวงตาเขาไปดูนะ โอ้โหถ้า ถ้ามันรู้จักภาวนามันบรรลุธรรมเลยนะ พวกที่อยู่ช่องตะอู จริงๆไฟฟ้าก็ไม่มี คลื่นโทรศัพท์อะไรก็ไม่มี ยิ่งกว่ากรรมฐานนะ หลวงตาไปเห็นแล้วโอ้ยนะบางคนเนี่ยกูว่าหลุดแล้วมั้ง ให้ใส่เสื้อผ้าแล้วพวกตชดตรงนั้น หลวงตาก็เลยเข้าไปเห็นแล้วก็ ไม่ได้แล้วล่ะอย่างเงี้ยช่วยหน่อยพอช่วยได้ก็ช่วย อ่ะเอาเครื่องทำไฟเข้าไปอ่าทำอ่าไฟฟ้าให้ตู้เย็นอะไรเงี้ยพอให้กำลังใจได้ทุกที่ เข้าไปดูแล้วโอ้ยเนาะ นะ นะลำบากเนาะ ไม่มีก็ไม่ได้แล้วน่ะ จะให้ใครไปเฝ้าล่ะตรงนั้นจริงไหมให้มึงไปมึงไปไหมล่ะ เนี่ย ไปดูนะอยากเห็นนะเนาะ ลำบากมาก นะกูว่าโอ้ยเนาะ อย่างแถวเขาพระวิหารถ้าหลวงตาเข้าไปเนี่ยโอ้โหพระมาโปรด จริงๆนะ อ่าอย่างห้องประชุมอย่างเงี้ย แอร์ก็ไม่มี อ่าเห็นไหม อ่าไม่มี อ่าหลวงตาก็ต้องโอ้ไปทำ ห้องประชุมให้ติดแอร์ให้ นะทุกที่ที่ไปเห็นไหม อันนี้ถ้ามาตรงเนี้ยตรงนี้มันหรูหราแล้วเนาะว่าจะให้ก็คงให้ไม่ได้เกรงใจ นะ นะ เนาะ คงไม่ขาดอะไรล้นเหลืออะไรตรงนี้จริงไหม <laughs> อะไร ที่จริงอ่ะ หลวงตาอ่าคล้ายๆเห็นไหม มองดูนะวันนั้นไปที่เต่า จริงไหม อ่าไปเต่าอะไรเต่าตะหนุหรืออะไรวะ ตะหนุหรือตะหนุ เต่าตะหนุหรือตะหนุ ตะหนุ ตะหนุ อ่าไป อ่ามันให้กูปล่อยสองตัวแค่เอามือไปแหย่กูก็เสียห้าหมื่นแล้ว นี่เต่ากับกูเนี่ยแค่เอามือแหย่มันนะ <laughs> ถ้ากูเอามือคำเนี่ยกูจะเสียเป็นแสน <laughs> มันบอกว่าหลวงตาค่าอาหารเต่าเดือนละห้าหมื่นนะมันบอก <laughs> เอากูแค่กูเอามือแหย่กูกูเดือนเดียวก็แล้วกันไง <laughs> นี่ก็คือความงดงามเนาะ อ่า แต่ว่าหลวงอาจารย์ตะวัน อ่าอ่าถ้ามาแล้วอย่างเงี้ยจะรังเกียจไหม ถ้าพวกเรารวมปัจจัยได้ห้าหมื่น ก็จะมอบให้กิจกรรมของตรงนี้ ดีไหม รับไหม
โมทนาสาธุครับ
อ่าหลวงตากลัวว่าหาเดี๋ยวหาว่าดูถูกอะไรอย่างเงี้ย ต้องต้องถามดูก่อนนะ นะ
จริงๆจริงๆแล้วในบรรดากองเรือทั้งหมดที่อยู่ในกองเรือยุทธการนะครับ กองนี้ครับ ยากจนที่สุด
อ๋อเห็นไหมได้โอกาสแล้วงั้นทนาย อ่ะมอบปัจจัยให้ อ่ะ กูว่าจะให้ห้าหมื่นให้แสนเลย อ่ะเอามอบให้แสนหนึ่งเพื่อทำเป็นกิจกรรมของทหารเรือเนาะ สาธุอ่ะ อ่ะอ่ะเอามอบมอบชุดสีมอบก็ได้เอาเอานี่มอบให้เลย อ่ะอืมอ่ะ โอ้ได้โอกาสเลยได้ทำดีอ่ะสาธุ อ่ะ อ่ะ มอบมอบเลยมอบเลยไม่เป็นไรหรอกอ่ะอืม ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องบันทึกภาพก็ได้ อ่ะโอ้มันบันทึกไปแล้ว <laughs> โอ้ถ่ายทอดสดเลย สาธุสาธุ นะอ่าถ้าได้มาได้มีโอกาสเนี่ยมาทำพระป่าด้วยเห็นไหม เมื่อคืนนี้ก็ไปทำพระป่าที่อะไรนะ อภากรหรืออะไรนะโรงพยาบาล มาทุกทีก็ต้องทำทุกที มาช่วงนี้ดีหน่อยมันสิ้นเดือนเขาได้รับเงินเดือน นะ อ่าเขาก็เลยบริจาคมาตรงนั้น นะ อ่าอ่า ค่อยๆทำไปช่วยเหลือกันไปเนาะอืม อ่าพระเอาตังไว้ไม่ได้ เอาไว้กับหลวงตาไม่มีประโยชน์เอาไว้กับพระไม่มีประโยชน์ อ่าอ่าเพราะว่าหลวงตาว่า อ่าพระไม่ต้องมีตังหรอก เพราะว่ากินข้าวชาวบ้านเขาฟรีอยู่ แล้วกินน้อยพระเป็นผู้เสียสละนะ เพราะว่าโอ้ยพระไม่ได้ทานที่จริงพระทานมากเลยนะ หนึ่งทานเมียเห็นไหม ทานครอบครัว ทานอาชีพไม่แย่งงานคนทำเห็นไหมไม่ไปแย่งตัวเมียด้วย นี่ทานแล้วนะ พวกเราไม่เห็นหรอกว่าครูบาอาจารย์ที่ไปฝึกกรรมฐานนี่ทาน ข้อสำคัญทานข้าว อ่าปกติเรากินสามมื้อ เรากินมื้อเดียวให้ทานให้คนอื่นอีกสองมื้อ เห็นไหมถ้าเรามองเห็น นี่คือความเสียสละด้วยอย่างหนึ่งนะ นะ แต่สำหรับผู้ บวชมาแล้วไปทำไม่ดีเขาเรียกผู้พ่ายแพ้ มันเป็นธรรมดามาก นะ ไม่มีใครอยากทำชั่วหรอก จริงไหม ไม่มี ในโลกนี้ไม่มีคนเนี่ยสัตว์โลกทุกตัวเนี่ยเกลียดเกลียดที่สุด ที่สุดก็คือทุกข์จริงไหมชอบสุขกันทุกคนจริงไหม อ่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆธรรมะ นะแต่บางทีโอกาสมาตรฐานหรืออ่าความเหมาะสมหรือปัญญาของคนมันเกิดมาไม่เหมือนกัน นะ อย่างหลวงตาเนี่ยเป็นลูกคนจนหนังสือก็ไม่ได้เรียน นะ อ่าหลวงตาไม่ได้น้อยใจนะที่พูดอย่างเงี้ย หลวงตาดีใจด้วยที่สุดที่เกิดมาจนไงแล้วไม่ได้เรียนหนังสือถ้าเรียนหนังสือกูคงได้เป็นอย่างเงี้ย จริงไหม อ่า เหมือนกับพวกอ่าให้ข้าราชการกูคงเป็นหนี้เยอะ ถ้ากูได้เรียนหนังสือ <laughs> จริงๆ <laughs> ดีแล้วที่กู <laughs> จริงนะกูเห็นทุกคนบอกนี่ มันเดือนเท่าไหร่อย่างเงี้ย นะ หกหมื่นได้รับจริงๆพันห้า นะ จริงไหมพุ่มกับมึงว่ามึงได้รับเท่าไหร่ มึงอย่ามาพูดเลย นะ <laughs> นะจริงๆเนี่ยกูก็เลยว่าโอ๊ยทำไมกูโชคดีอย่างเงี้ยที่กูไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้เป็นข้าราชการ ข้าราชการเนี่ย โอ้บางทีเนี่ย นะ น่าสงสารมากเนาะ จริงๆนะเห็นไหมอยู่แถวบ้านอ่ะ เป็นครูอยู่บ้านนอกอ่ะเห็นไหม อ่าเนี่ยขนาดอ่า อาหารกลางวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเด็กบ้านนอกไม่เหมือนเด็กในเมืองนะ ที่หลวงตาเขาไปดูแลทุกองค์กรเลยนะหลวงตาเนี่ย เพราะเงินเขาบริจาคมา ฮะบริจาคมาอย่างเงี้ยคนละ อ่าสิบคนละร้อยอย่างเงี้ยมันเยอะนะ ยิ่งเป็นพระดังๆอย่างหลวงตาเนี่ยเนาะ จริงไหม ค่าตัวก็แพงปกติกูรับสี่แสนห้าต่อวัน รับนิมนต์สี่แสนห้านะ มาสัตหีบกูไม่เคยได้เลย จะเสีย จริง <laughs> จริงๆนะ ไม่เคยเลยและหลวงตาก็เอามาทำประโยชน์ แบ่งไปที่ละนิดละหน่อยหลวงตาไม่เคยมีเงิน คนจะคิดว่าโอ้พระองค์เนี้ยทำไมไปแจกเงินคนอย่างนั้นอย่างเงี้ยรวยเลยไปตรวจสอบเลยเลยไม่มีตังค์เลย มีออกออกไป ไม่เก็บไว้ นะ เขาเก็บไว้อันตราย จุดอ่อนของพระภิกษุ คือเงินกับผู้หญิง ถ้ามีเงินผู้หญิงจะตามมา ทำไมพระ เขาไม่เรียกเงินนะ เขาเรียกปัจจัย ชุมพรอยู่ไหนเนี่ย
ครับผม
ทำไมเขาจึงเรียกปัจจัย ฮะ ทำไมเขาถึงเรียกปัจจัย ปัจจัยออก ถ้ามีเงินแล้วใจมันจะออก <laughs> ความเป็นพระจะน้อยลงทันทีเลย ตอนนี้เขาเรียกปัจจัยออกไปเรื่อยๆ อันตรายมาก เห็นไหม โอ้หลวงตามานั่งดูนะ ทำไมคนอื่นคนโยมมีเงินเนี่ยเขาเรียกเงิน แต่พระทำไมเรียกปัจจัย ที่เงินเหมือนกันนะ โอ้ถ้ามีเงินแล้ว มันคิดใหญ่นะ อ่าถ้ายังคิดอยู่นะ จริงไหมชุมพร ถ้าไม่คิดไม่เป็นไรอย่างหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย ไม่มีปัญหาหรอกนะ ไม่มีทาง ที่จะเอ่อเอ่อ ทำให้หลวงตาหวั่นไหวได้อิสติเนี่ยไม่มีทาง หมดสภาพแล้ว หมดจริงๆ นะพูดให้ฟังเลยหมดจริงๆนะไม่มีแม้แต่นิดเดียว นะอย่าเข้าใจผิดนะอันนั้นมีอยู่ไว้เยี่ยว นะอันที่ว่าไม่มีนิดเดียวคือความอยากตัวนี้ไม่มีเลย ในสันดาน นะไม่มีเลย นะ ใครจะมีหลวงตาไม่รู้แต่หลวงตานี่กล้าเลยไม่มีเลย ตั้งแต่วันแรกเท่าปัจจุบันนี้ไม่เคยคิดอยากเรื่องพวกนี้เลย นิดหนึ่งครั้งหนึ่งก็ไม่มีเสี้ยวหนึ่งก็ไม่มีในสันดานเนี่ยเฮ้ยอัศจรรย์มาก นะ อัศจรรย์จริงๆธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย นะอืม ไม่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 เคยมีเลยไม่อยากมีด้วย อ่ะเหมือนการกินเนี่ย กิน อันนี้ไม่ใช่กิเลส จำไว้นะ การกินเนี่ยไม่ใช่กิเลส แต่ความอยากกินต่างหากคือกิเลส อ่ะ จำไว้ นะ เหมือนหลวงปู่มั่นบอกว่า อ่ามือที่ไม่ ไม่มีแผล ไปจับยาพิษก็ไม่อันตราย เข้าใจไหมแผลนะที่เหมือนใจที่เต็มไปด้วยตัณหา จริงไหมมีแต่ความอยากได้มันเลยเป็นโทษถ้าสะสมเงิน ไปจับเงินอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเคยชินที่ใจมันอยากได้ ถ้าใจหมดตรงนี้แล้วจะห่อไปมันก็ไม่ผิดหรอกเงินจับได้หมด นะ จำไว้หลวงปู่มั่นเคยพูดไว้ว่ามือถ้าไม่มีแผลแล้วจับยาพิษ มันก็ไม่มีโทษ แต่ถ้ามือมีแผลเนี่ย ยาพิษจะซึมเข้า อันตรายนี่จับปัจจัย หลวงปู่มั่นให้ข้อคิดตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นพวกเรายังไม่เข้าใจ อ่าทหารเรือเนี่ย ไปไปไปฝึกธรรมะเยอะเนาะ แปลกเนาะ เยอะนะดูๆแล้วเมื่อก่อนหลวงตาไม่รู้เลยนะสมบูรณ์ ใครเป็นลูกพี่เนี่ย ที่พาปฏิบัติธรรม ใคร ชี้มา ฮะ
ในห้องนี้น่าจะเป็นที่ชุมพรนี่นะครับ
เออ แหมอย่าไปยัดเยียดให้เพื่อนนะเว้ย <laughs> ไม่ไม่ถ้าพาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมึงเห็นไอ้เหน่งไหม ไอ้เสียเหน่งอะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะ หลวงตาเนี่ยเป็นโยมเห็นไหมอ่าไอ้เหน่งที่บริษัทอินดี้ อ่าเป็นน้องชายประธานบริษัทอินดี้ซัพพลาย อินจิเนียริ่ง มันไม่ทำนะ หลวงตาเนี่ยเป็นโยมพาเขาปฏิบัติธรรม นะ พาไปปฏิบัติบนเขา <laughs> นะพาเขาทาน เป็นโยมแล้วนะ ฮะไปสร้างวัดที่ระยอง ไอ้ไอ้เสียเน่งนะ ชื่อมันชื่อว่าอะไรอิทธิพล
อิทธิพล
บุญญาธิลิกุลอะไร จำชื่อไม่ได้มันมาเปลี่ยนใหม่ นะ <laughs> เมื่อก่อนมันชื่ออะไรไม่รู้บุญมีหรือบุญมาอะไรอย่างเงี้ย น้องชายนั่นนะน้องชาย ประธานบริษัทอินดี้ซัพพลายนะ นะพาปฏิบัติธรรมจนมีทางจงกรมอยู่บ้านไหนเนี่ย กลัวบาป เห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยไม่มีทาง เออไม่อยากเผามัน <laughs> เดี๋ยวมันเผากลับ <laughs> ใครเห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
วัดหลวงปู่บุญส่งพระประธานกับโบสถ์ก็เกิดจากผมครับ
<laughs> นะ
<laughs> วัดหลวงปู่บุญส่งครับ
ไก่เนี่ยเนี่ย
วัดหลวงปู่บุญส่งครับที่ที่จันทบุรีครับ
นั่นแหละใครไปทำ
พระประธานกับโบสถ์ผมครับ
เหรอ
เกิดจากผม
อ๋อ ที่โบสถ์ยังไม่เสร็จเนี่ย
ใหญ่เกิน
หลวงปู่บุญส่ง
<laughs> ก็สภาพเห็นสภาพเมื่อก่อนหนีหมดเลยครับ
ทำใหญ่ไปเนาะ
ใหญ่เกิน
แล้วทำทำไมกูก็ไม่รู้ไม่เข้าใจกูว่าอาจารย์กูไม่เห็นด้วยนะ
ผมก็ไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เกิดประโยชน์เอาตังค์มาให้คนจนมาทำประโยชน์นี่เอาไปทำแบบนั้นมันส่งเสริมไสยศาสตร์กูว่าเงี้ย
ครับ
จริงๆไม่ได้ใช้ประโยชน์ เหมือนทำเจดีย์ทำอะไรเงี้ยไม่กูไม่ชอบเลย ไม่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะ การไม่เห็นด้วยไม่ใช่ไม่ดีนะ อ่าเงินไปจมอยู่หลายพันล้านจริงไหม เอามาช่วยอ่ะการศึกษาเอามาช่วย อ่าคนไม่ดีกว่าเงินอ่ะ แต่เอาไปช่วยแล้วไปสร้างพระใหญ่ๆที่สุดในโลกแล้วไปกราบปูนนี่นะ กูว่าเงี้ยเห็นไหมเขานิมนต์กูไปกูบอกนิมนต์ไปเสกปูนนี่นะกูว่ากูไม่ไปหรอก จริง นะ เสกคนนี่ไม่ดีหรือมานั่งโปกคนอยู่เนี่ย ฮะ มันไม่มีหรอกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไปโยนลงน้ำนี่ทะเลเอาลองเขาไต่ขึ้นมากูค่อยจะรับรองได้เอา จริงไหม อ่ะ นะจริงๆนี่คนเนี่ยเป็นพระ ฮะ ใจคนมีศีลมีธรรมรู้จักผิดจากถูกจากถูกจริงไหม นี่น่าจะทำตรงนี้มากกว่าอันนี้ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์เนี่ยถ่ายทอดสดกูต้องโดนตบอีกแล้วล่ะเนี่ยบังดูนะ เหมือนวันนะ <laughs> หลวงปู่ยันไม่ตบกูอีกหรอก นะค้อนตีเลยทีเนี้ย อ่ะไม่เห็นด้วยแต่ไม่ใช่ท่านไม่ดีนะ อ่ะแล้วฝังลูกนิมิตอย่างนี้เหมือนกัน โอ้ไปฝังมันทำไมลูกนิมิต นะ เงินลูกนิมิตเนี่ยเอาเจ็ดสิบล้านสามสิบล้านร้อยล้านจริงไหม อ่าเอาไปฝังอ่ะ มันจะเกิดประโยชน์อะไร เอาเงินพวกนี้มาช่วยเนี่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 ยคนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนี้โอ้เป็นแฟชั่น นะ พูดนี้กูโดนเลยนะเนี่ย โดนก็ไม่เป็นไรนะพูดมั่งเนาะ อ่าไม่เห็นด้วย อ่าแต่ไม่ได้ว่านะใครจะทำก็ทำเนาะแต่พระองค์นี้ไม่ทำ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยพาทำ ไม่เคยได้ยินอานนท์เราจะพาไปฝังลูกนิมิตไม่เคยได้ยิน จริงไหม อ่า ไม่มีหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใจต่างหากที่ศักดิ์สิทธิ์ ใจที่เป็นศีลสมาธิปัญญานั่นย่อมมีกำลังส่งผลเป็นฤทธิ์แปลว่าสำเร็จ จริงไหมวสีแปลว่ามีอำนาจ ใจที่อยู่เหนือสัตว์โลกเนี่ยเหนือวัตถุเหนือโลก นั่นแหละเรียกว่าวสี นะ อ่าไม่ใช่ไปวัตถุศาสนาพุทธไม่ใช่วัตถุ นะศาสนาพุทธคือใจเนี่ย นะ ใจเท่านั้นยิ่งใหญ่ใจเท่านั้นที่เป็นประธาน นะ ถ้าใจมันไม่เป็นนั่นมันกลายเป็นสัตว์เห็นไหม เนี่ยถ้าใจมันกลายเป็นสัตว์เนี่ยวางไซยาไนด์ลูกน้องทำไง จริงไหมตายหมดเลย จริงไหมเห็นไหมมันเป็นสัตว์เลยอำมหิตนะ เห็นไหมข่าวอ่ะ อ่ะ โอนตังให้กันวางยาโอนตังโอ้โห ฮะ เกิดจากความโลภและความพยาอาฆาต หลายๆอย่างประกอบกันกลายเป็นอำมหิตสุดอำมหิต เพราะฉะนั้นใจคนต่างหากที่น่ากลัวที่สุดในโลก จริงไหม เพราะงั้นไม่ใช่วัตถุ หลวงตาจึงบอกว่าโอ้ทำไมไปไกลขนาดนี้กลายเป็นอะไรเจ้าพิธีกลายเป็นหมอผีไปแล้วพระ จริงไหม เห็นไหมเดี๋ยวนี้กูไปนั่งอยู่ดีๆเนี่ยผัวเมียเห็นไหมมากราบกู มาบอกหลวงตาอยากมีลูกขอลูกหน่อยโน่น มาขอลูกกับพระ กูบอกโอ้กูช่วยไม่ได้หรอกถ้าเมื่อก่อนกูช่วยได้นิดหน่อยอยู่ นะ นี่กูบวชแล้ว มันก็เกินไปมาขอลูกกับพระมึงเห็นไหม มันเกินเพราะอะไรล่ะเพราะความเชื่อไงผิดผิดเนี่ย เห็นไหม นี่ขนาดจะไปออกรถนะนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ มันมากราบปุ๊บปุ๊บลงเนี่ย หลวงตา ผมไปออกรถเนี่ยไฟไฟแนนซ์ได้ให้ผ่านหรือเปล่า กูบอกกูไปออกเองไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า มันขนาดนั้นแล้วนะชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้ จริงไหม ฮะ มันคิดว่าพระเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วอย่างเงี้ย เห็นไหม พระเนี่ยความว่าพระหมายถึงความดีหมายถึงผู้ให้ผู้เจริญ ฮะ ไม่ใช่ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะ ฮะ ไม่เชื่อก็ลองเอาไปโยนลงน้ำสิพระก็ลอยน้ำเหมือนกันล่ะกลัวตาย จริงๆนะ หิวเป็นร้อนเป็นก็คนนี่แหละ ฮะทุกวันนี้ไม่มีมีไหมพระปลอมพวกเราชอบพูดเหลือเกิน ไม่มีหรอกพระปลอม หลวงตารับประกันให้มีแต่คนปลอมเป็นพระ <coughs> จริงๆนะ มันยังไม่ได้เป็นพระ อันนี้เป็นสมมติสงฆ์จริงไหม ใจต่างหากที่เป็นพระไม่จำเป็นต้องเป็นสมมติสงฆ์จริงไหม จะพูดถึง <coughs> บวชมาแล้วก็ชั่วเยอะแยะจริงไหม ถ้าใจมันชั่ว จริงไหมล่ะ นะ เพราะฉะนั้นใจถึงสำคัญ ไม่ได้สำคัญอยู่สู่รู้ล้าอะไรอย่างนะ <coughs> โอ้ยไปไหว้พญานาคเอามาฉีดหน่อยไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ หลวงตาใช้เสียงมาก <coughs> เปิดไว้ <coughs> ลมมันเข้า ไม่ได้เป็นโควิดหรอก หลวงตาไม่เคยเป็นโควิด จริงเพื่อนเป็นเต็มห้องนี่กอดกันอยู่ไม่เป็น พวกพระอุปถากนี่เต็มห้องอยู่เป็นโควิดทุกคนหลวงตาไม่เป็น เขายังเคยถามว่าหลวงตาทำไมไม่เป็นโควิดเพราะกูไม่ตรวจ ก็เลยไม่เป็น เคล็ดลับ ที่ไม่เป็นโควิดคือไม่ตรวจ นะ นะ นี่แหละ อยู่วัดอยู่วาอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าใจมันดี นะ ไปที่ไหนก็มีแต่ความเจริญ ไปที่ไหนก็มีแต่ความชุ่มเย็น ถ้าใจมันดีแล้ว นะ เพราะฉะนั้นหลวงตา ช่วงนี้ได้มาบ่อยเนาะ ก็คิดถึงอยู่นะแต่จะพากูลงเรือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรือดำน้ำมาจะขออนุญาตนิมนต์หลวงตามา
<laughs> อีกแล้วจันตะวันเลย <laughs> ได้เนาะเป็นไงเป็นกันละนะเอาเอาอ่าถ้าหลวงตาได้มาก็จะแวะมาเนาะ อ่ามีอะไรก็ บอกเนอะ อ่าถ้ามีกิจกรรมอะไรเนาะพอได้อ่าเป็นอ่า อ่าไม้ไม้นิ้วหนึ่งถ้ารวมกันมันก็แข็งแรงเนาะ จริงไหม ถ้าซี่เดียวมันหักได้นะ เห็นไหมสมัยเป็นเด็กเนาะ ครูเอาไม้มาไม้อันเดียวนี่หักได้แต่ถ้ารวมกันเนาะ หักไม่ได้นะ นี่เหมือนกันถ้าใจเรารวมกันเนาะ ทำอะไรก็สำเร็จ นะ ถ้าใจเรารวมกัน อันเดียวกันนะเราเป็นชาวพุทธ นะเป็นคนของแผ่นดินไทย นะ อ่าเป็นคนของราชอาณาจักรเนาะ สิ่งใดทำประโยชน์ให้พื้นแผ่นดินนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นใครก็ตาม นะหลวงตาอนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมทุกคนสาธุ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ใครครับ ลืมไปนะนี่ของตา เพราะว่าผมพูดเรื่องเจดีย์จริงๆ จริงๆหลวงตาไม่ทำนะ เอ่อ เชื่อ
แล้วหลวงตาเชื่อเรื่องว่า
เชื่อ แล้วแล้วโยมเชื่อไหม
ห้าสิบห้าสิบครับ คือ ผมอยากจะ เพราะอยากจะเจอด้วยตัวเองแต่ว่าอยากเรื่องเรื่องผีเจ้าเข้าทรงผมก็ ก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรแต่ว่า ยูทูบมันมีจริงๆนะครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือห้าสิบห้าสิบ นะถ้าเราเชื่ออย่างหลวงตานี่เชื่อร้อยเลยถ้าหลวงตาไม่บวช จริงไหม แต่ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้